Today I'm wearing a dress, a new collection, summer, spring summer collections, and a pink plush.
Okay, and now I'm wearing jacket with full of details and also the embodies of the flowers on the skirt. It's pretty cute.
หนึ่งที่ออมบอกพี่หลิงเลยว่าออมต้องมีเร็วที่สุดก็คือเป็นรองคือจริงๆเป็นคนไม่ใส่ส้นสูงบ่อยขนาดนั้น แต่คู่เนี้ยเป็นส้นสูงคู่ที่แบบอยากทำให้ใส่ส้นสูง คือมันจะเป็นดอกไม้แบบปิดหน้าเท้าไปเลย แล้วก็เป็น heel ที่แบบไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยออมก็บอกพี่หลิงว่าออมอยากได้คู่
ที่แบบพี่หลิงก็จะบอกว่าฉันว่าชุดเนี้ยเธอใส่ได้ฉันว่าชุดนี้เธอใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีชุดที่เป็นเหมือน see-through นิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นลูกไม้เป็นสีเทาๆ ถ้าจำไม่ผิด
แล้วข้างหลังเป็นผีเสื้อ
ข้างหลังมีโบผีเสื้ออยู่ข้างหลังก็เลยรู้สึกว่าชุดนี้น่าน้องก็น่าจะใส่แล้วสวย
ส่วนของพี่หลิงออมมองไว้เป็นชุดหนึ่งสีบลอนด์อะข้างตรงกระโปรงอะเป็นสุ่มแล้วก็เป็นถัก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 
อ๋อ
Beautiful.